มวยเด็ด789
สวัสดีค่ะ อยู่ค่ายมวยดีเด็ด99ค่ะ มาเช็คฟิตทางด้านลำน้ำมูลนะคะจะมีคิวชกวันที่ 16 ค่ะ ต่อยกับทางด้านคนองศึก ศึก muaythai ลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาเช็คฟิตพูดคุยกับพี่เขาดีกว่าจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมลำเล็กอเชียครับ
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ก็13นี้ก็เข้า23ครับ
โอ้23 ปี เห็นบอกว่าไปต่อยให้กับทหารมาด้วยใช่ไหม เป็นไง
ใช่ครับ ก็ได้เหรียญทองแดงครับ
ทองแดงกองทัพอากาศเรือ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาด้วย
ใช่ครับ
มาไฟต์นี้จะกลับมาหน้าคนองศึกก.กัมปนาท
ครับผม
เป็นไงเคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไงเขาเป็นมวยยังไงครับพี่
ก็เป็นมวยฝีมือด้วยกันครับ มวยซ้ายครับ
อยู่ด้วยกันโอ้โห
สไตล์เดียวกันเลย
สไตล์เดียวกันเลยโอ้โหอย่างนี้ก็มีมันแน่ ระยะเวลาในการฟิตซ้อมพี่ซ้อมนานไหม
ก็ประมาณ20วันครับ 20วัน
20 วันคือรู้ตัว20 วันก็ทำร่างกายตลอดเวลาเลย
ใช่ครับผม
ไฟต์นี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่คะนี่
ก็133 134ครับ
ต่อให้ปอนด์หนึ่ง
ต่อให้ปอนด์
100 ปอนด์หนึ่งเป็นไงมีปัญหาไหมต่อปอนด์หนึ่ง
ก็ไม่มีปัญหาครับ
นะปกติ
แต่ก็เวทใหญ่
ใหญ่กว่าหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
มันจะเราจะปล่อยขึ้นไปไหม
ปล่อยขึ้นไปครับ
ต่ำสุดตอนนี้เราทำได้เท่าไหร่ครับ
ก็132ครับ31 32
132 ทำได้อยู่
เป็นไงคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้มีใครบ้าง
ก็มีอีทีหลายคนครับ
พี่ในค่ายที่มี
มีพวกเพชรมณีหลายคนเลยนะ
ใช่ครับ
พี่อเล็กเพชรเนอะหลายคนเลย มาเจอกับทางคนองศึกชนะมาด้วย
ใช่ครับ
ยอดขุนทัพสกอร์สวยยิม
ใช่ครับ
ถือว่าฟอร์มสดเลยแล้วล่าสุดพี่ชนะใครมานะ
ชนะเพชรภูไทยครับ
เป็นไทยเป็นไงไฟนั้นชนะคะแนน
ใช่ครับ
เป็นไง
ก็มีปัญหานิดหน่อยครับ
มีไหนที่ไหนนะ
หน่อยแต่ว่ากรรมการก็เลือกเรา
ครับ
เลือกเราก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรา
ให้เราชนะ
ครับ
สำเร็จแล้ว คนองศึกไฟนี้ล่าสุดชนะมาด้วยเป็นไงแบบคนองศึกเป็นมวยฝีมือเหมือนเรา
มวยเข่าคะนองศึกครับ
ก็ไป
เป็นมวยเข่าฝีมือเขาก็ได้นะ
ฝีมือเขาได้
ใช่ครับ
แต่คิดว่าเกมการชกจะออกมาแบบไหน
ก็ ต้องบิดเบียดครับพวกชิงจังหวะครับ
ชิงจังหวะกัน
ใช่หมดชิงจังหวะกัน
ใช่ครับใครพลาด
เพราะเป็นมวยคลาสสิกอีกหนึ่งคู่เลยที่
ใช่ครับใครพลาด
ใครพลาดเท้าเดียวก็คือแพ้ได้
เราเป็นมวยซ้าย
มวยซ้ายครับ
เขาก็มวยซ้าย
ใช่ครับผม
นี่ครับอาวุธเด็ดๆที่เราจะตั้งใจไปชนะมีอะไรบ้าง
ก็มีหมัดครับหมัดเสริมนะครับ
มีเสริมไป
เสริม
ครับผม
ความมั่นใจไฟนี้
ก็ได้ขยายร่างกายไปไฟแล้วก็ไฟนี้ก็จะดีกว่าทุกไฟแหละครับ
เหมือนจะดีกว่าไฟก่อนนะเพราะว่ามันไม่อืดแล้วเนอะ
ใช่ครับ ครับผม
เราไปชกมวยทหารนี่เราชกประมาณกี่ไฟต์ได้ครับ
ไปต่อยกี่ห้าครั้งครับ
ครั้ง
ต่อ
อะไรวะ
ไม่กลับข้างหลัง
อ๋อโอเค5 ไฟ วางแผนการชกไงคะไฟนี้
ก็ มันก็ชิงจังหวะครับ บอกไม่ถูกครับ
เอ้ยพูดไปยังถามไปยังวะ ไม่เป็นไรแล้วก็อะไรอีกดีความมั่นใจ
เข้าใจไปแล้ว
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ความมั่นใจชนะลูกไหนถ้าจะชนะลูกไหนหนึ่งสองสาม
เออ โอเค แล้วถ้าต่อยไฟนี้เนี่ยคิดว่าจะชนะเนี่ยพี่ว่าจะชนะลูกไหนคะ
ก็คิดดูแล้วก็น่าจะประสบการณ์น่าจะดีกว่าก็
อืม
ไม่เบียด
น่าจะ ใช้ความเก๋า
ชื่อชั้นเราดีกว่าด้วยใช่ไหม
เบียด เฉือนแต้มได้
ใช่ครับ
ใช่
สุดท้าย
สุดท้ายนี้พี่อยากฝากอะไรถึงคนองศึกหน่อยจ้า
ก็ฝากถึงน้องก็ต่อยกันเต็มที่ครับชกแพ้นะก็เกมกีฬาครับพี่น้องเหมือนเดิมครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC หน่อยจ้า
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้ก็ซ้อมเต็มที่ครับ ก็อีกอย่างก็จะชกให้ดีกว่าไฟต์ก่อนครับ
โอเค อ่ะฝากติดตามด้วยนะคะ 16 เมษายนนี้ค่ะศึก muaythai ลุมพินีพิทักษ์ธรรมฝากติดตามพี่ลำน้ำมูลด้วยนะวันนี้เป็นกำลังใจให้ขอบคุณพี่มากๆค่ะ
ครับผม